เอาละครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะเปิดเผยความจริง ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของคุณไปตลอดกาล วันนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงวิธีทำอะไรเพิ่มเพื่อให้รวยขึ้นนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึง เจ็ด สิ่งที่คนฉลาดเขาเลิกทำแล้วรวยขึ้นทันที คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า คุณพยายามทำงานหนัก พยายามหาเงินเพิ่ม พยายามทำทุกอย่างที่คิดว่าจะทำให้รวยขึ้น แต่สุดท้ายก็ยังวนอยู่กับที่เดิม ยังไม่เห็นความมั่งคั่งที่แท้จริง นั่นเป็นเพราะว่าบางครั้งสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ มันกำลังฉุดรั้งคุณไว้โดยที่คุณไม่รู้ตัวต่างหากครับ คนฉลาดเขาไม่ได้แค่ทำสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น แต่เขายังเลิกทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้อย่างเด็ดขาดด้วย พอดแคสต์ในวันนี้ผมได้รวบรวม เจ็ด พฤติกรรมที่เป็นกับดักทางการเงินและชีวิต พฤติกรรมที่ถ้าคุณเลิกทำได้อย่างเด็ดขาด คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเงิน และคุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดทันที ผมจะใช้ภาษาที่หนักแน่น ชัดเจน และน่าเชื่อถือ เพื่อส่งมอบเนื้อหาอันล้ำค่านี้ให้คุณเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ ถ้าคุณพร้อมที่จะทิ้งนิสัยเก่าๆ ที่ฉุดรั้งคุณไว้ พร้อมที่จะปลดล็อกศักยภาพทางการเงินของคุณ และพร้อมที่จะเป็นคนที่รวยขึ้นทั้งเงินทองและเวลา แล้วล่ะก็ตั้งใจฟังให้ดี เพราะทุกคำที่ผมจะพูดต่อไปนี้ อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีใช้ชีวิตของคุณไปตลอดกาล สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ผมเชื่อว่าทุกคนล้วนปรารถนาความมั่งคั่ง เราทุกคนล้วนอยากมีอิสระทางการเงิน แต่หลายครั้งเรากลับไปติดกับดักบางอย่างโดยไม่รู้ตัว กับดักที่ค่อยๆ ดูดพลังงาน เวลาและเงินทองของเราไปอย่างช้าๆ วันนี้ผมไม่ได้จะบอกให้คุณไปทำงานเพิ่มวันละสามชั่วโมง ผมไม่ได้จะบอกให้คุณไปลงทุนในหุ้นที่ซับซ้อน แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงให้คุณเลิกทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งการเลิกทำสิ่งเหล่านี้จะปลดปล่อยพลังงานและทรัพยากรอันมหาศาลให้กับคุณทันที นี่คือสุดยอดวิชาที่จะทำให้คุณเข้าใจแก่นแท้ของการสร้างความมั่งคั่ง ที่ไม่ได้มาจากการทำเพิ่ม แต่มาจากการเลิกทำสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป คุณพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ที่จะตัดสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์ออกไปจากชีวิต ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้นพบ เจ็ด สิ่งเหล่านี้กันเลยครับ สิ่งแรกที่คนฉลาดเขาเลิกทำแล้วรวยขึ้นทันที คือการผลัดวันประกันพรุ่ง หรือ procrastination นี่คือศัตรูตัวฉกาจของความสำเร็จและอิสรภาพทางการเงิน การผลัดวันประกันพรุ่ง คือการที่คุณเลื่อนงานที่สำคัญออกไปเรื่อยๆ โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ทำไมถึงต้องเลิกทำ สูญเสียโอกาส ทุกครั้งที่คุณผลัดวันประกันพรุ่ง คุณกำลังปล่อยให้โอกาสดีๆ หลุดลอยไป ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจ โอกาสในการลงทุน หรือโอกาสในการพัฒนาตนเอง เพิ่มความเครียดและความกดดัน การสะสมงานไว้จะทำให้คุณรู้สึกเครียดและกดดันมากขึ้น เมื่อถึงกำหนดส่งงาน คุณจะทำได้ไม่เต็มที่ และอาจเกิดข้อผิดพลาด เสียเวลาและพลังงาน การคิดถึงงานที่ยังไม่ได้ทำ การรู้สึกผิด และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจากการผลัดวันประกันพรุ่ง ล้วนแต่เสียเวลาและพลังงานอันมีค่าของคุณไปโดยเปล่าประโยชน์ เงินไม่เพิ่มแต่หนี้อาจจะเพิ่ม ถ้าเป็นเรื่องการเงิน เช่นการจ่ายบิลช้า ก็อาจจะทำให้เกิดค่าปรับ หรือเสียโอกาสในการลงทุนที่ควรจะทำไปแล้วครับ สิ่งที่คนฉลาดทำแทน ลงมือทำทันที Bias for action เมื่อมีงานสำคัญ พวกเขาจะเริ่มลงมือทำทันที ไม่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ จัดลำดับความสำคัญ พวกเขารู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดและทำสิ่งนั้นก่อน แบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ง่ายต่อการเริ่มต้นและจัดการ กำหนด deadline ที่ชัดเจน และทำตามนั้นอย่างเคร่งครัด ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณตั้งใจจะเริ่มออมเงิน แต่ผลัดไปเรื่อยๆ คุณก็จะไม่มีเงินออม ถ้าคุณตั้งใจจะเริ่มธุรกิจ แต่ผลัดไปเรื่อยๆ โอกาสนั้นก็อาจถูกคนอื่นคว้าไป สิ่งที่คุณต้องทำ จงเลิกนิสัยผลัดวันประกันพรุ่งตั้งแต่วันนี้ เริ่มต้นจากงานเล็กๆ ที่คุณเคยเลื่อนออกไป แล้วลงมือทำมันให้เสร็จ ฝึกฝนการลงมือทำทันที และคุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณมีประสิทธิภาพ และโอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย สิ่งที่สองที่คนฉลาดเขาเลิกทำแล้วรวยขึ้นทันที คือการใช้จ่ายเกินตัว living beyond your means นี่คือนิสัยที่พาคนจำนวนมากไปสู่การยากจน แม้ว่าจะหาเงินได้มากแค่ไหนก็ตาม ทำไมถึงต้องเลิกทำ สร้างหนี้สิน การใช้จ่ายเกินตัวนำไปสู่การเป็นหนี้บัตรเครดิต หนี้สินส่วนตัว หรือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้อื่น ๆ ไม่มีเงินออมหรือลงทุน เมื่อใช้จ่ายจนหมด คุณจะไม่มีเงินเหลือสำหรับการออมหรือลงทุนเพื่อสร้างอนาคตทางการเงิน ชีวิตติดกับดักหนู คุณจะต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ เพื่อหาเงินมาจ่ายหนี้ทำให้ไม่มีอิสระทางการเงิน เปราะบางต่อวิกฤต เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ตกงานเจ็บป่วย คุณจะไม่มีเงินสำรอง และต้องเผชิญกับปัญหาที่หนักหนาสาหัส สิ่งที่คนฉลาดทำแทน ใช้จ่ายต่ำกว่ารายได้ พวกเขารู้ limit ของตัวเองและใช้จ่ายอย่างมีสติ ออมและลงทุนก่อนใช้จ่าย pay yourself first หักเงินออมและลงทุนทันทีที่ได้รับเงิน มีงบประมาณที่ชัดเจน รู้ว่าเงินตัวเองเข้าเท่าไหร่ ออกเท่าไหร่ แต่ละส่วนใช้ไปกับอะไร ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ แทนที่จะซื้อของที่ลดมูลค่า พวกเขาจะซื้อสินทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่า หรือสร้างกระแสเงินสด ตัวอย่างเช่น ซื้อรถหรูที่เกินกำลังผ่อน ซื้อมือถือใหม่ทุกรุ่น ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่ไม่จำเป็น สิ่งที่คุณต้องทำ จงเลิกไล่ตามความสุขชั่วคราวจากการใช้จ่าย จงกลับมาควบคุมการเงินของตัวเอง ทำบัญชีรายรับรายจ่าย สร้างงบประมาณ และที่สำคัญที่สุด จงออมก่อนใช้ และใช้ชีวิตให้ต่ำกว่ารายได้ของคุณ การมีเงินเหลือต่างหากคืออิสระที่แท้จริง สิ่งที่ สาม ที่คนฉลาดเขาเลิกทำแล้วรวยขึ้นทันที คือการไม่ลงทุนในตนเอง not investing in yourself คนโง่เขาจะคิดว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือซื้อทอง แต่คนฉลาดเขาลงทุนในสมองของเขาเองครับ ทำไมถึงต้องเลิกทำ ทักษะล้าสมัย ในโลกที่เปลี่ยนเร็ว ทักษะความรู้ที่คุณมีในวันนี้อาจจะล้าสมัยในวันพรุ่งนี้ พลาดโอกาสเติบโต เมื่อคุณหยุดเรียนรู้ คุณจะหยุดพัฒนา และจะไม่มีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงานหรือธุรกิจ ไม่สามารถสร้างรายได้เพิ่ม หากคุณไม่มีความรู้หรือทักษะใหม่ๆ คุณก็ยากที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้น สมองฝ่อ การไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำให้สมองของคุณไม่ได้รับการกระตุ้น และอาจเฉื่อยชาลงได้ครับ สิ่งที่คนฉลาดทำแทน เป็นนักเรียนตลอดชีวิต พวกเขาเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ ลงคอร์สเรียน พวกเขาไม่ลังเลที่จะลงทุนกับความรู้และทักษะใหม่ๆ หา mentor หรือโค้ชเพื่อเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญและได้รับคำแนะนำ ฝึกฝนทักษะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง และสามารถสร้างรายได้จากหลายช่องทาง ตัวอย่างเช่น ปฏิเสธการเรียนรู้ภาษาที่ สอง ไม่ยอมเข้าคอร์สพัฒนาทักษะการนำเสนอ ไม่อ่านหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจที่ทำอยู่ สิ่งที่คุณต้องทำ จงเลิกคิดว่าการลงทุนในตนเองคือการเสียเงิน จงเปลี่ยนความคิดว่ามันคือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวคุณเอง กำหนดเวลาในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน ซื้อหนังสือดีๆ มาอ่าน ลงคอร์สออนไลน์ที่คุณสนใจ เพราะสมองของคุณคือสินทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมี สิ่งที่ สี่ ที่คนฉลาดเขาเลิกทำแล้วรวยขึ้นทันที คือการคบเพื่อนที่ฉุดรั้ง associating with negative people มึงจะเป็นค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่มึงใช้เวลาอยู่กับเขามากที่สุด นี่ไม่ใช่คำพูดเล่นนะครับ ทำไมถึงต้องเลิกทำ ดูดพลังด้านลบ เพื่อนที่ชอบบ่น ชอบนินทา ชอบมองโลกในแง่ร้าย จะดูดพลังงานบวกของคุณไป ทำให้คุณรู้สึกแย่ไปด้วย ฉุดรั้งความฝัน เพื่อนที่ไม่สนับสนุนความฝันของคุณ ชอบดูถูกหรือไม่เห็นด้วยกับเป้าหมายของคุณ จะทำให้คุณท้อแท้และขาดแรงจูงใจ ติดนิสัยที่ไม่ดี คุณอาจจะติดนิสัยการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การดื่มเหล้า หรือการทำสิ่งไร้สาระจากอิทธิพลของเพื่อนที่ไม่ดี ปิดบังโอกาส การอยู่ในวงสังคมที่จำกัด อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการเรียนรู้ การสร้าง connection หรือการได้รับแรงบันดาลใจจากคนเก่งๆ สิ่งที่คนฉลาดทำแทน เลือกคบเพื่อนที่ยกระดับตัวเอง คบเพื่อนที่มีความฝัน มีเป้าหมาย มีพลังงานบวก และพร้อมที่จะช่วยเหลือกัน หา mentor หรือโค้ชเพื่อเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญและได้รับคำแนะนำ สร้าง connection กับผู้ประสบความสำเร็จ พวกเขาจะพยายามเข้าหาคนที่เก่งกว่าเพื่อเรียนรู้และสร้างโอกาส อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ส่งเสริมการเติบโต หาชุมชน กลุ่มคน หรือสถานที่ที่กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ตัวอย่างเช่น กลุ่มเพื่อนที่ชวนไปกินเหล้าทุกคืน กลุ่มเพื่อนที่ชอบนินทาเจ้านาย กลุ่มเพื่อนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วชวนคุณทำตาม สิ่งที่คุณต้องทำ จงกล้าที่จะทบทวนวงสังคมของคุณ มีใครบ้างที่ดูดพลังงานของคุณ มีใครบ้างที่ผลักดันคุณ จงใช้เวลาให้มากขึ้นกับคนที่ยกระดับคุณ จงกล้าที่จะลดเวลาหรือตัดขาดจากคนที่ฉุดรั้งคุณลงไป เพราะคนรอบข้างของคุณมีผลต่ออนาคตของคุณอย่างมหาศาล สิ่งที่ ห้า ที่คนฉลาดเขาเลิกทำแล้วรวยขึ้นทันที คือการผลัดผ่อนสุขภาพ neglecting your health คุณไม่มีทางรวยขึ้นได้หรอกครับ ถ้าคุณต้องเอาเงินทั้งหมดไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล ทำไมถึงต้องเลิกทำ เสียเงินค่ารักษาพยาบาล เมื่อสุขภาพไม่ดีคุณจะต้องเสียเงินจำนวนมากไปกับโรงพยาบาลและยา ซึ่งเป็นเงินที่คุณสามารถนำไปลงทุนได้ ประสิทธิภาพการทำงานลดลง ร่างกายที่อ่อนแอ สมองที่ล้า จะทำให้คุณไม่มีแรงทำงาน คิดงานไม่ออก และประสิทธิภาพลดลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีความสุขกับความมั่งคั่ง แม้ว่าคุณจะรวยแค่ไหน ถ้าคุณป่วยหนัก คุณก็จะไม่สามารถมีความสุขกับเงินทองเหล่านั้นได้เลย อายุสั้นลง การไม่ดูแลสุขภาพทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานพอ ที่จะเห็นผลลัพธ์ของความมั่งคั่งที่คุณสร้างมา สิ่งที่คนฉลาดทำแทน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กำหนดเวลาในการออกกำลังกายและทำอย่างมีวินัย กินอาหารที่มีประโยชน์ เลือกกินอาหารที่บำรุงร่างกายและสมอง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่มีคุณภาพ จัดการความเครียด มีกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด เช่น การทำสมาธิ งานอดิเรก ตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อป้องกันและ
และรักษาโรคตั้งแต่เนิ่นๆ ตัวอย่าง ทำงานหามรุ่งหามค่ำจนร่างกายทรุดโทรม กินอาหารขยะเป็นประจำ ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย สิ่งที่คุณต้องทำ จงเลิกคิดว่าการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องรองนะครับ จงให้ความสำคัญกับสุขภาพของคุณเป็นอันดับแรก เพราะสุขภาพที่ดีคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด จงเริ่มต้นออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อร่างกายและจิตใจของคุณแข็งแรง คุณจะมีพลังในการสร้างความมั่งคั่งได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่ หก ที่คนฉลาดเขาเลิกทำแล้วรวยขึ้นทันที คือการโทษผู้อื่นและเป็นเหยื่อ blaming others and victim mentality คนรวยเขาไม่โทษคนอื่นหรอกครับ เขาจะรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา ทำไมถึงต้องเลิกทำ ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เมื่อคุณโทษคนอื่น คุณก็จะไม่มองหาทางแก้ปัญหาจากตัวคุณเอง ทำให้ปัญหายังคงอยู่ เสียพลังงานและเวลา การใช้เวลาไปกับการบ่น การโทษ หรือการเป็นเหยื่อ จะดูดพลังงานของคุณไปอย่างมหาศาล และไม่เกิดประโยชน์ ไม่มีใครอยากร่วมงานด้วย คนส่วนใหญ่ไม่ต้องการทำงานหรือคบหากับคนที่ชอบโทษคนอื่น และไม่รับผิดชอบ ขาดการพัฒนา เมื่อคุณไม่รับผิดชอบ คุณก็จะไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง และจะไม่มีวันพัฒนาไปข้างหน้า สิ่งที่คนฉลาดทำแทน รับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาจะรับผิดชอบกับทุกผลลัพธ์ในชีวิต มองหาทางแก้ไข เมื่อเกิดปัญหา พวกเขาจะโฟกัสไปที่การหาทางแก้ไข ไม่ใช่การหาคนผิด เรียนรู้จากความผิดพลาด พวกเขามองว่าทุกความผิดพลาด คือบทเรียนอันมีค่า ควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ พวกเขาจะโฟกัสไปที่การกระทำของตัวเอง ไม่ใช่ปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ ตัวอย่าง โทษเศรษฐกิจที่ไม่ดี ที่ทำให้บริษัทไม่เติบโต โทษเจ้านายที่ไม่ดี ที่ทำให้ไม่ก้าวหน้า โทษรัฐบาลที่ทำให้ไม่มีเงิน สิ่งที่คุณต้องทำ จงเลิกโทษคนอื่น และโทษโชคชะตานะครับ จงเปลี่ยนความคิดมาเป็นการรับผิดชอบกับทุกสิ่งในชีวิตของคุณ เมื่อเกิดปัญหาให้ถามตัวเองว่า ฉันจะทำอะไรได้บ้างเพื่อแก้ปัญหานี้ จงเป็นผู้ควบคุมชีวิตของคุณเอง แล้วคุณจะพบว่า คุณมีพลังในการสร้างความมั่งคั่ง และอนาคตที่ดีขึ้นได้อย่างมหาศาล สิ่งที่ เจ็ด ที่คนฉลาด เขาเลิกทำแล้วรวยขึ้นทันที คือการไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน lack of clear goals คุณไม่มีทางไปถึงจุดหมายได้หรอกครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าจุดหมายของคุณคืออะไร ทำไมถึงต้องเลิกทำ ชีวิตไร้ทิศทาง การไม่มีเป้าหมายทำให้คุณใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่มีแรงจูงใจ และไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรเพื่อก้าวหน้า สูญเสียพลังงานและเวลา คุณจะเสียเวลาและพลังงานไปกับการทำสิ่งที่ไม่สำคัญ เพราะคุณไม่มีเข็มทิศในชีวิต ไม่สามารถวัดผลความก้าวหน้าได้ เมื่อไม่มีเป้าหมาย คุณก็ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปถึงไหนแล้ว และยากที่จะปรับปรุงแก้ไข โอกาสหลุดลอย คุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆ ที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง เพราะคุณไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมองหาอะไรอยู่ สิ่งที่คนฉลาดทำแทน กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน Smart Goals เป้าหมายต้องเฉพาะเจาะจง วัดผลได้ ทำได้จริง เกี่ยวข้อง และมีกรอบเวลา วางแผนการและลงมือทำตามแผน มี step by step ที่ชัดเจนในการไปถึงเป้าหมาย ติดตามความก้าวหน้าอย่างสม่ำเสมอ ทบทวนเป้าหมายและแผนการ เพื่อปรับปรุงแก้ไข มีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ เมื่อเจออุปสรรค พวกเขาจะหาวิธีแก้ไขและเดินหน้าต่อไป ตัวอย่าง อยากรวย แต่ไม่รู้ว่าอยากมีเงินเท่าไหร่ เมื่อไหร่ จะทำยังไง อยากมีอิสระทางการเงิน แต่ไม่มีแผนการออมหรือลงทุนที่ชัดเจน สิ่งที่คุณต้องทำ จงเลิกใช้ชีวิตไปวันๆ จงเริ่มเขียนเป้าหมายที่ชัดเจนของชีวิตคุณออกมา ทั้งเป้าหมายทางการเงิน อาชีพ สุขภาพ ความสัมพันธ์ จงสร้างแผนการที่เป็นรูปธรรม ในการไปถึงเป้าหมายเหล่านั้น แล้วจงลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะการมีเป้าหมายที่ชัดเจน คือพลัง ที่จะนำมึงไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง บทสรุป คุณคือผู้กำหนดอนาคตทางการเงินของคุณเอง ครับท่านผู้ฟังทุกท่าน นี่คือ เจ็ด สิ่งที่คนฉลาด เขาเลิกทำแล้วรวยขึ้นทันที การผัดวันประกันพรุ่ง การใช้จ่ายเกินตัว การไม่ลงทุนในตัวเอง การคบเพื่อนที่ฉุดรั้ง การผัดผ่อนสุขภาพ การโทษผู้อื่นและเป็นเหยื่อ การไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ผมขอย้ำอีกครั้งว่า การสร้างความมั่งคั่ง มันไม่ได้มาจากการทำเพิ่มเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันมาจากการเลิกทำสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้ด้วย จงสำรวจตัวเองอย่างจริงจัง คุณกำลังติดกับดักเหล่านี้อยู่กี่ข้อ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร จงจำไว้ว่า คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลง การเลิกทำสิ่งที่ไม่ดี อาจจะยากในตอนแรก แต่มันคืออิสรภาพที่จะปลดปล่อยคุณจากพันธนาการ เมื่อคุณเลิกทำสิ่งเหล่านี้ได้ คุณจะพบว่าคุณมีพลังงานมากขึ้น มีเวลามากขึ้น และมีเงินทองที่จะนำไปสร้างอนาคตที่มั่งคั่งมากขึ้น จงเริ่มต้นเลิกทำสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์เหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตทางการเงินของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ คุณคือผู้กำหนดอนาคตทางการเงินของคุณเอง จงลงมือทำ